โอ้โห ราชาฤกษ์ผมเชื่อเรื่องดวงดาวเนี่ยในฐานะที่เป็นสถิติรูปแบบหนึ่งจะผิดจะถูกผมรับผิดชอบของผมเลขศูนย์เนี่ยมันมาทับอาทิตย์ตัวเนี้ยขย่มดวงเมืองเข้าใจเย็นนะครับประเทศไทยยังมีความหวัง
คุณผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับคุยสบายสบายสไตล์คุณกบนะครับ วันนี้นะครับมีหลายคนถามมาว่าพี่กบเนี่ยเขาลือกันว่าดูดวงแม่นฮะพี่กบครับที่มาที่ไปเป็นไงฮะพี่ดูดวงได้ยังไงฮะ
ถามว่าแม่นไม่แม่นไม่รู้แต่ก็หลายคนก็พูดถูกนะครับเอาเป็นว่าผมดูได้ยังไงดีกว่าผมเนี่ยเกิดมาเนี่ยผมไม่เคยเชื่อเลยนะทีแรกอะจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยพระบอกว่าผมเป็นคนดวงดีนะลองไปสอบสวนกุหลาบดูสิผมก็ไปทั้งที่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเข้าได้ง่ายๆหรอกผมดันเข้าสวนกุหลาบได้ห้องควีนนะซ้ำไปเสร็จปั๊บผมก็เลยเริ่มศึกษามาก็ศึกษาจากในวัดอะเพื่อนผมเนี่ยชื่อบัณฑิตเนี่ยพ่อเขาเนี่ยเป็นอาจารย์อยู่โรงเรียนพาณิชย์ธนบุรีแกก็ตาบอดนะก็เลยออกไปอยู่บ้านแกเก่งเรื่องดวงมากเราก็ไปเยี่ยมแกไม่รู้คุยเรื่องอะไรก็คุยเรื่องดวงคุยเรื่องเงินก็ติดลมก็เลยเรียนรู้เรื่องดวงจากแกเยอะมากเนี่ยคนที่สองที่นอกเหนือจากพระแล้วนะก็มีแม่เพื่อนแกดูดวงเป็นแต่สิ่งที่ทำให้ผมยิ่งเชื่อมั่นแย่เลยคือตอนมาเป็นผู้ว่าการท่าเนี่ยแหละวันหนึ่งเป็นผู้การใหญ่แบงก์ SME อยู่ได้ปีกว่าเกือบ2 ปีพลตำรวจเอกเฉลิมเดชขาวขำเนี่ยเขาก็มากับภรรยาก็พาคนมาคนหนึ่งเขาก็นั่งคุยกันเรื่องดวงไอ้เราก็พอรู้บ้างนะแล้วก็เลยถามบอกว่าเนี่ยอาจารย์ดูดวงผมหน่อยดิผมเขียนดวงผมให้ดูเขาดูเสร็จเขาบอกโอ้โหปีหน้าหลังวันเกิดนะผมเกิดเดือนมีนาคมปีหน้าหลังวันเกิดเนี่ยดวงจะต้องเปลี่ยนงานเราก็สะดุ้งโหยงที่เราเป็นผู้จัดการใหญ่แบงก์ก็เปลี่ยนงานเฮ้ยจะดีหรืออาจารย์เปลี่ยนไปทำงานอะไรอ่ะก็ไม่รู้นะแต่มันงานมันใหญ่แล้วมันดังไปทั้งโลกเลย
อือหือ
เหนื่อยมากเหนื่อยแทบสายตาเลยอ่ะก็สำเร็จไหมอาจารย์สำเร็จงานเกี่ยวกับอะไรอาจารย์งานเกี่ยวกับการบินโอ้จนกระทั่งวันหนึ่งมันเดือนประมาณเดือนสิงหาก็มีการโปรดเกล้าในทหารเขาก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องเลี้ยงฉลองเพื่อนหน่อยเสร็จแล้วในวันนั้นเนี่ยมีเพื่อนสวนกุหลาบคนหนึ่งชื่อภาสกรเขาก็พาเพื่อนมาคนหนึ่งชื่ออ้อยเขาก็เกิดขึ้นมาบอกเนี่ยยังไงปีหน้าเนี่ยมันต้องเลือกผู้ว่าเนี่ยพวกรองที่รักษาการรอง4 คนเนี่ยครบอายุเท่ากันหมดเลยเกษียณหมดเขาใหม่เนี่ยเขาก็จะเปิดแล้วเปิดให้สมัครที่ว่ากบไทยกล้าสมัครไว้โต๊ะจีน10 โต๊ะผมก็บอกว่าเฮ้ยแค่ยื่นใบสมัครได้โต๊ะจีนแล้วทำไมไม่เอาอ่ะไม่มีอะไรเสียไปเอาใบสมัครมาให้ผมก็ลังเลนะเขียนไม่เขียนนะเนี่ยจนกระทั่งวันสุดท้ายอ่ะผมก็กรอกใบสมัครแล้วไปยื่นก็เตรียมเอกสารมาเสร็จปรากฏว่าเขาตรวจเอกสารแล้วขาดใบรับรองแพทย์ผมก็ขับรถกลับไปเอาใบรับรองแพทย์ถึงแถวศรีอยุธยาเนี่ยก็ประมาณเกือบเที่ยงกว่าแล้วผมออกจากโรงพยาบาลเดชาประมาณบ่าย 3 โมงกับ 4 โมงแล้วล่ะจะหมดเวลาสมัครอยู่แล้วผมห่อมอเตอร์ไซค์ไปสมัครเลยหัวฟูเลยไปสมัครแล้วก็ยื่นผมก็แปลกว่าทำไมเราต้องไปยื่นงี้วะไอ้ความที่เป็นคนช่างสงสัยอะผมก็เอาเวลาที่ผมวันที่ผมสมัครเวลาสมัครอะกลับไปบ้านแล้วก็ไปเปิดเนี่ยปฏิทินโหรเนี่ยนะอย่างเงี้ยแล้วก็เอาอันเนี้ยมานั่งคำนวณเวลาดูตามเวลาที่ไปสมัครอุ๊ยมันตกราชาฤกษ์
โอ้โห
ผมก็ขำว่าเฮ้ยลืมมันจะได้งานวันเนี้ยผมก็แปลกไหมก็ช่างมันก็ไม่ได้คิดอะไรสุดท้ายผมก็เลยได้เป็นผมก็เลยนั่งนึกถึงที่หมอดูคุณรู้ไหมหมอดูคนที่ดูคนนั้นชื่ออะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้
โสรัจจะนวลอยู่
คนนี้เหรอฮะ
คนนี้แหละที่ถ่ายอะไรแม่นๆเยอะแต่คนนี้แหละ
เขาเรียกนอสตราดามุส
นั่นแหละแล้วผมจากนั้นมาผมกับเขาเนี่ยกลายเป็น buddy กันเลยสนิทกันตลอดมีอะไรผมก็หารือกันตลอดแต่ผมจะบอกนะว่าผมเชื่อเรื่องดวงดาวเนี่ยในฐานะที่เป็นสถิติรูปแบบหนึ่งนะแต่ผมเชื่อเรื่องกรรม
โอ้โห กรรม
ผมเชื่อเรื่องสถิติเพราะว่าอย่างสถิติเนี่ยนะครับเราเรียนตัวเลขเอาตัวเลขเอา Data มาคำนวณ x bar SD T score chi square คำนวณได้ตัวเลขเอาออกมาแล้วเราก็มาแปลความดวงก็เหมือนกันผลของตัวเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 0แล้วก็ราศีต่างๆมาเขาก็มีทฤษฎีของเขาแล้วตัวเลขเหล่านั้นก็มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเมื่อดวงดาวย้ายไปเปลี่ยนไปมันก็จะมีผลของการที่มันมีความกระทบกระทั่งกันอย่างเช่นเลข1เนี่ยเป็นดาวเกียรติยศเลข2เนี่ยเป็นดาวเสน่ห์เป็นดาวเกี่ยวกับประชาชนคนชอบคนชื่นชมเลข3เนี่ยเป็นความรุนแรงเป็นความขยันหมั่นเพียรเป็นเรื่องของดำกฤษณาเลข4นี่เป็นปัญญาเป็นความพูดเลข5นี่เป็นคุณธรรมเป็นพุทธเป็นพระเป็นอาจารย์ใช่ไหมเลข6ก็เป็นความสวยงามเป็นกิเลสอีกรูปแบบหนึ่งเป็นเงินเลข7นี่ก็เป็นความทุกข์ร้อนยากลำบากเลข8นี่ก็เป็นความลุ่มหลงมัวเมาเลข9นี่ก็เป็นตัวเลขปาฏิหาริย์เลข0นี่มฤตยูตัวนี้ร้ายพอควรเอาแน่เอานอนไม่ได้ถึงดีก็ดีน่าดูเลยถึงเจ๊งก็เจ๊งระเบิดเถิดเทิงเลย
ดาวมฤตยูที่มีคนเขาเคยพูดไว้ว่าชั่ว7ทีดี7หนใช่ไหมพี่
คือจริงๆดาวมฤตยูเนี่ยเดินประมาณ7ปีเศษๆนะครับแล้วก็7ปีเนี่ยแต่ละราศีเนี่ยก็สาหัสอะไรที่ไม่นึกถึงเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นที่แบบรุนแรงสถิติของประเทศไทยดวงเมืองวันที่21
อ๋อ
เมษายน 2325 ที่เราตั้งดวงเมืองอาทิตย์กุมลักษ์อยู่ราศีเมษเนี่ยเลข0เนี่ยมันมาทับอาทิตย์ตัวเนี้ย
อ๋อมฤตยูมาอยู่ที่ดวงเมืองลัคนาดวงเมือง
ดวงเมืองเนี่ย มันภาษาโหรหรือภาษาอะไรเขาเรียกว่าขย่มดวงเมือง นะครับ
อืม
อยู่ตั้ง7ปีกว่าแน่มันจะออกปี65เดี๋ยวมันก็ไปแล้วใจเย็นแต่ก่อนที่มันไปกับสาหัสเพราะย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ทุกๆครั้งที่เลข0เนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ย เมืองไทยมีเรื่องทุกทีแล้วก็เลข3ตัวเนี้ย
ดาวอังคาร
ดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน ราศีเมษเนี่ยเป็นทหาร ปีเนี้ย ดาวอังคารเนี่ยตก ปูมไม่ดีแล้วเดินถอยหลังอีกต่างหากเนี่ยตอนนี้มันจะยุ่งวุ่นวายเนี่ยแล้วเลข8เนี่ยราหูเนี่ยจิโกเนี่ย ราหูนี่คือดาวจิโกเนี่ยมาทับเลข3กับเลข9ตัวเนี้ย ราหูเป็นลม3นี่อังคารเป็นไฟ ลมเป่าไฟอะพี่
โอ้ยิ่งไปกันใหญ่
อยู่ในเรือนเงินด้วยเนี่ยเลข8อยู่เนี่ยไอ้นี่ผมดูตักขาสายเอกนะดูตัวเลขอธิบายวิเคราะห์ตัวเลขเลยนะครับคุณคอยดูนะ3ตัวเนี้ยพอมันมาทับตรงเนี้ย มันจะสาหัสอีกตอนที่มันถอยหลังข้ามจากตรงเนี้ยไปอยู่ตรงนี้นะครับจากเนี้ยข้ามอยู่ตรงเนี้ย มันก็เริ่มรุนแรงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่เดือนตุลามาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแล้วมันจะไปเรื่อยๆนะฮะคราวนี้ยังโชคดีอย่างหนึ่งดาวพฤหัสเนี่ย ถึงแม้จะอยู่ในมุมภพเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงมากมายแล้วแต่มันยังถึงลัคนา ถึงดาวอาทิตย์ตัวเนี้ยยังช่วยอุ้มคุ้มครองได้บ้าง แล้วพฤหัสตัวนี้คือสติ พฤหัสตัวนี้จะช่วยทำให้พวกเราเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตคราวนี้ไปได้ พวกเราจะช่วยกันเนี่ยเอาสติเข้ามาเป็นตัวตั้ง
แสดงว่าโหราศาสตร์เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นสถิติ
โหราศาสตร์เหมือนสถิติคุณดูที่สถิติอะสำนักอะไรสำนักอะออกมาคนหัวเราะกิ้งเห็นไหมพอเอาตัวเลขมาบิดเบือนมันก็รู้อยู่สิ่งเหล่านี้ก็เหมือนกันถ้าคนเนี่ยถ้าดูดวงแล้วมีอามิสสิญญาณเยอะๆแล้วเนี่ยบางทีมันก็บิดเบือนเพราะมันมีอเจนดา
อ๋อวาระ
ผมดูดวงผมไม่เคยเอาตังค์ใครนะผมดูเป็นวิชาการผมดูจะผิดจะถูกผมรับผิดชอบของผมแต่ว่าผมไม่เคยเอาตังค์ใครแล้วดูเนี่ยบางทีเนี่ยพูดตะเกรงใจผู้ใหญ่เอาใจผู้ใหญ่มันก็เลยทำให้เกิด distortion variance มันก็สูงใช่ไหมความเบี่ยงเบนมันก็เยอะงั้นถ้าเราดูเนี่ยโหราศาสตร์เนี่ยมีสองภาคเหมือนกับสถิติคือภาคคำนวณกับภาคพยากรณ์ไอ้ตรงภาคพยากรณ์เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเขาเรียกว่า subjective อ่ะมันจะต้องดูว่าแต่ละดาวเคลื่อนที่แม้กระทั่งดาวถอยมาเจออะไรถอยมาทับอะไรอย่างเงี้ยเดินหน้ายังไงเนี่ยก็มันก็ไปตรงเนี้ยผมคิดว่าความรุนแรงต่างๆเนี่ยใช่อังคารมันถอยเนี่ยมันอาจจะมากขึ้นเรื่อยๆแต่ยังไงพระราชก็คอยดึงสติดึงลังไว้ถ้าคุณดูจากเปรียบเทียบสังคมเวลาเนี้ยก็มีคนจำนวนหนึ่งที่พยายามดึงลังสถิติของทุกๆฝ่ายให้มีสถิติอยู่แต่พวกที่มีโมหะจริตจะทำให้เกิดมีปัญหาเนี่ยก็มีอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็สู้กันไปหักลบกันไปผลสุดท้ายใครจะแพ้ใครชนะโปรดติดตามตอนต่อไป
ปีหน้าเราจะเป็นยังไงการทำมาหากินจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้อย่างที่เรารู้เส้นทางมันตันไปหมดพี่กบ
ใช่
จากดวงดาวเนี่ย
จากดวงดาวนี่นะครับพอปีหน้าไปแล้วเนี่ยดาวอังคารเนี่ยนะครับเนี่ยดาวอังคารเนี่ยหลังวันที่21 เมษายนเนี่ยดาวอังคารจะเปลี่ยนสถานภาพจากความที่เป็นเลวร้ายอะไรต่างๆเนี่ยกลับมาเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนุ่มนวลลงให้ความก้าวร้าวรุนแรงอะไรต่างๆก็จะลดลงสติก็จะมามากขึ้นแล้วเวลาพระหัสเดินเข้าไปเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตรงเนี้ยสติก็จะมาเต็มที่ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเชื่อว่า ดาวพฤหัสจะช่วยเราเยอะแล้วพอ ปี65เนี่ยมฤตยูออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าค่อยๆดีขึ้นปีหน้าเนี่ยใครทายว่าเศรษฐกิจจะดีผมก็ยังไม่เชื่อว่าจะดีเท่าไหร่นะครับผมยังเชื่อว่าจะยังคงไม่ดีเท่าไหร่หรอกแต่ว่าผมมฤตยูเดินมาคุณรู้ไหมผมมฤตยูเดินมาตรงนี้นี่นะครับมาเข้าตรงเนี้ย แทนที่เราจะคิดว่าเศรษฐกิจมันจะไม่ดีเนี่ยมันมาน่ารักมันอาจจะรวยเลยก็ได้นะอาจจะรวยแบบชนิดวินาศสันตโลไปเลยก็ได้เพราะดาวมฤตยูเป็นดาวที่คาดหวังไม่ได้คาดอะไรไม่ได้มันจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันใดด้วย ไม่แน่นะอยู่ๆเราจะเจอบ่อทองอะไรดีๆไอ้หลุมแก๊สเกิดเจรจาจบช่วงชัชวาลรอบสองอาจจะมาก็ได้ ประเทศไทยผมยังบอกทุกคนนะครับว่าประเทศไทยยังมีความหวังเพราะน้อยที่สุด ห่วยที่สุดประเทศไทยตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เป็น ยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดใน Southeast Asia เพราะฉะนั้นถ้าเราบริหารจัดการเป็นคนทั้งโลกต้องงอเรา ไม่รวมทรัพยากรที่เรายังมีอยู่ใต้น้ำใต้ดินอีกนะเดี๋ยวดาวพฤหัสมันเดินดีๆแล้วเนี่ยสติมาเองอ่ะผมยังคิดว่าคนไทยมีสติ
อ่ะถ้าอย่างเงี้ยมีคนบอกว่าโอ้กว่าเราจะฟื้นกันได้อีก3ปีงั้นเศรษฐกิจไทยเนี่ยถ้าตามดวงอย่างนี้แหละพี่เมื่อไหร่เนี่ยมันถึงจะฟื้นพี่
ถ้าตามดวงเนี่ยนะครับคงต้องอีกระยะหนึ่งทีเดียวแหละคราวนี้พูดอย่างนี้มันก็ดูหลวมๆนะเอาเป็นว่าความฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอยู่ที่วิธีคิดอยู่ที่คิดยังไงถ้าแก้แบบเดิมๆคิดแบบเดิมๆก็ยาวละยาวแน่แต่พอเวลาสติมาปุ๊บเราอาจจะได้สติแล้วคิดแบบใหม่วิธีใหม่มันก็อาจจะเร็วขึ้นถ้าเป็นผมทายว่าดวงจะดีเมื่อไหร่เนี่ยนะครับปี64ปลายปีไปแล้วถึง65เนี่ยน่าจะค่อยๆดีขึ้นแล้วเมื่อมฤตยูดาวออกจากราศีเมษเนี่ยผมเชื่อว่าทุกอย่างจะโล่งขึ้นเยอะบ้านเมืองเนี่ยปี65เนี่ยน่าจะเป็นปีที่ดีขึ้น66เนี่ยน่าจะแจ่มใสเลย
เราเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของโหราศาสตร์เรื่องราวของการเก็บสถิติวิธีคิดการกระเทาะเปลือกซึ่งมันเกี่ยวข้องด้วยเพราะบางครั้งเนี่ยเราก็จะบอกว่าทุกอย่างก็จะดีเราก็จะนั่งอยู่นิ่งๆแต่พี่กบกำลังบอกว่ามันนิ่งไม่ได้
อ๋อไม่ได้ นิ่งไม่ได้
มันต้องคิดมันต้องทำ
ต้องคิดต้องทำ
ตอนนี้ก็ต้องฝากทิ้งท้ายกับพี่กบก่อนลาไปครับ
ผมอยากบอกเลยครับว่าความสำเร็จอาจจะเป็นเรื่องของดวงดาวใช่แต่ความพยายามเป็นเรื่องของเราถ้าเราไม่พยายามซะเลยดวงดาวยังไงมันก็ไม่สำเร็จ
อย่าลืมนะครับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้ใครที่คิดว่าหลังจากดูคลิปนี้แล้วมีคำถามนะครับคุณสามารถเข้าไปโพสต์คำถามของคุณได้นะครับใน Facebook URL ข้างล่างนี้พี่กบจะมาตอบให้นะครับแล้วใครที่อยากจะแสดงความคิดเห็นก็เช่นกันครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้หรืออยากจะให้พี่กบทำ EP อะไรเกี่ยวข้องกับหัวข้ออะไรเราสามารถใส่เข้าไปได้มีเหตุการณ์ใดๆที่ท่านคิดว่าเหมาะสมก็แชร์กันแบ่งปันกันเข้ามานะครับแล้วก็ใครที่ไม่ถนัดการดูทั้ง Facebook เพราะไม่มีเวลาดู YouTube สามารถฟังพอดแคสต์ได้ครับซึ่งอยู่ที่อยู่ URL ข้างล่างนี้เช่นกันครับ
คุยกับพี่มีทางออก